โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กลับเจอกันอีกเช่นเคยนะช่องดูสกอร์ไทยแลนด์นะครับผมวันนี้เราก็กลับมาอยู่ในโปรแกรมวิเคราะห์บอลดูสกอร์.net กันอีกเหมือนเดิมนะครับส่วนวันนี้เรามาวิเคราะห์คู่ไหนเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะวันนี้เป็นการพบกันระหว่างอาราเบสเปิดบ้านรายการมาเยือนของคิโรนาเวลาตี 2ของคืนนี้ด้วยนะครับมาดูผลการแข่งขันเมื่อวานนะครับผมเมื่อวานโอลิมปิกอสนะไปให้กันกับแอสตันวิลล่าไปได้2-0ครับส่วนคู่ที่2อาตาลันตาเอาชนะมาร์เซย์ไปได้ขาดขาดครับ3-0ครับจัดไป2คู่แน่นๆเมื่อวานครับมาตอนที่คู่ของวันนี้นะครับผมอาราเบส5นัดหลังสุดยิงไปทั้งหมด6ลูกนะครับผมสถิติ5นัดหลังสุดนะส่วนอันดับอยู่อันดับที่11คะแนนเราทั้งหมด41ครับส่วนฝั่งทางทีมเยือนคิโรนายิงไปทั้งหมด14ลูกนะครับผม5นัดหลังสุดส่วนอันดับอยู่อันดับที่2คะแนนเราทั้งหมด74ครับส่วนราคาต่อรองวันนี้ทีมเยือนเป็นทีมต่อราคาต่อรองอยู่ที่ครึ่งลูกนะครับผมราคาสูงต่ำอยู่ที่2ลูกครึ่งครับเกาะทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คำนวณผลไปเลยครับรอสักครู่นะครับผมเดี๋ยวผลการคำนวณก็จะออกมาแล้วครับประมาณแล้วนะครับสำหรับผลการคำนวณนะโอกาสที่จะมีสกอร์สูงอยู่ที่ 72%นะครับผมแนะนำเป็นสูงแรกนะครับโอกาสที่เจ้าบ้านชนะมีอยู่ 30% ทีมเยือนมีอยู่ 57% วันนี้สูตรให้ฝั่งทางทีมเยือนนะครับผมหรือว่าฝั่งทางคิโลนานะเป็นต่อได้สบายๆนะครับผมวันนี้ใครที่อยากจะตามให้ตามของฝั่งทางคิโลนาได้เลยวันนี้น่าจะกันได้เยอะนะครับผมแนะนำเป็นสูงแรกตามสูตรบอกเลยวันนี้น่าจะมีขั้นต่ำ2-3 ลูกได้นะครับแต่วันนี้ใครที่อยากจะตามให้ตามของฝั่งทางคิโลนามาแน่นอนครับผมวันนี้ฟันธงครับมาตอนที่คู่ที่2ของวันนะครับผมเป็นการพบกันระหว่างโฟซิโนเน่เปิดบ้านรายการมาเยือนของอินเตอร์มิลานเวลา 1:45 ของคืนนี้ด้วยนะครับเรามาดูสถิติ5นัดหลังสุดของฝั่งเจ้าบ้านนะครับผมโฟซิโนเน่ยิงไปทั้งหมด5ลูกนะครับผม5นัดหลังสุดส่วนอันดับอยู่อันดับที่16คะแนนรวมทั้งหมด32ครับส่วนฝั่งทางทีมเยือนอินเตอร์มิลานยิงไปทั้งหมด8ลูกนะครับ5นัดหลังสุดส่วนอันดับอยู่อันดับที่1คะแนนรวมทั้งหมด89ครับส่วนราคาต่อรองวันนี้ทีมเยือนเป็นทีมต่อนะครับผมราคาต่อรองอยู่ที่ครึ่งควบลูกนะครับส่วนราคาสูงต่ำอยู่ที่3ลูกครับเกาะทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คำนวณผลไปเลยครับรอสักครู่นะครับผมเดี๋ยวผลการคำนวณก็จะออกมาแล้วครับประมาณแล้วนะครับสำหรับผลการคำนวณนะโอกาสที่จะมีสกอร์สูงอยู่ที่ 70%นะครับผมแนะนำเป็นสูงแรกนะครับโอกาสที่เจ้าบ้านชนะมีอยู่ 30% ทีมเยือนมีอยู่ 53% วันนี้สูตรให้ฝั่งทางทีมเยือนนะครับหรือว่าฝั่งทางอินเตอร์มิลานวันนี้เป็นต่อได้สบายๆนะครับผมใครได้ตามนะให้ตามฝั่งทางทีมเยือนหรือว่าฝั่งทางอินเตอร์มิลานได้เลยวันนี้น่าจะมียิงขั้นต่ำ2-3 ลูกได้นะครับผมแนะนำเป็นสูงแรกตามสูตรบอกเลยวันนี้มีโอกาสที่จะมีสกอร์สูงถึง 70% เลยนะวันนี้ใครอยากตามให้ตามฝั่งทางอินเตอร์มิลานได้เลยครับอินเตอร์มิลานคานมากินแน่นอนครับคืนนี้ครับลองทายสกอร์ทั้ง2คู่วันนี้เข้ามาดูว่าสกอร์ทั้ง2คู่วันนี้จะจบกันที่เท่าไหร่นะครับผมถ้าทายเข้ามาถูกนะรับโปรแกรมตัวนี้ไปใช้งานฟรีๆได้เลยลองคอมเมนต์เข้ามาข้างใต้ได้เลยนะครับสูตรใช้งานง่ายนะครับผมแค่กรอกข้อมูลไปไม่กี่อย่างแล้วกดคำนวณผลการคำนวณก็จะออกมาแบบนี้เลยนะครับผมใครที่สนใจนะสมัครลิงก์ใต้ description ได้เลยไม่มีรอตอบสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาสำหรับผมแล้วนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะ บาย